ของราคาตลาดอันไหนที่มันขายได้ในช่วงแรกบ้างสำหรับเซิร์ฟใหม่จะได้มีทุนตั้งต้นเล่นได้ง่ายมากขึ้นรีบไปหามาขายก่อนอย่างไรก็ได้หยวนเปาหรือจะเป็นเหรียญยุทธภพสวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ2 บาทเท่านั้นแต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะเพื่อเอาส่วนลด20 บาทต่อครั้งคอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone ด้วยความที่ว่าถ้าเซิร์ฟนั้นระยะเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ของแต่ละอย่างมูลค่าก็จะถูกลดลงหรือ drop ลงจากของที่เคยมีมูลค่าสูงหลักหลายร้อยหยวนเปาก็จะเหลือแค่หลัก10หยวนเปาหรืออาจจะน้อยกว่านั้นแต่ยิ่งเราเลเวลสูงเท่าไหร่ถ้าเราเลเวลไม่นำคนอื่นจริงๆการที่เราจะหาหยวนเปาได้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากฉะนั้นในการเริ่มต้นเล่นใหม่หรือเพื่อนๆไปเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยวางแผนให้ดีขายของที่ขายง่ายๆไปก่อนและเก็บหยวนเปาไว้ช่วงแรกจากนั้นค่อยมาพัฒนาตัวละครหรือรอซื้อของตามช่วงกิจกรรมกิจกรรมแต่ละอย่างเขาจะมาหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ถึงวันนั้นๆส่วนใหญ่แล้ว7วันแรกเนี่ยจะเป็นบททดสอบและ15วันโดยส่วนมากแล้วก็จะมีกิจกรรมที่เด้งขึ้นมาเรื่อยๆให้เราเนี่ยเสียหยวนเปาไม่ว่าจะเป็นจากการใช้หยวนเปาจากการซื้อของแบบคุ้มค่าถ้าเราวางแผนดีๆแล้วใช้ไม่เยอะผมบอกเลยนะว่าต่อให้เราเติมน้อยเราก็สามารถเล่นได้ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูของราคาณปัจจุบันสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดมาสักพักแล้วที่มีตัวละครเลเวล100ค่อนข้างเยอะของตอนนี้ที่ขายอยู่ในตลาดโดยที่เห็นได้บ่อยและราคาคงที่ก็จะเป็นผนึกเหล็กหลอมอันนี้จะอยู่ราคาประมาณ15หยวนเปาจะขายได้แบบเรื่อยๆนะครับเพราะยังไงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำประดับและต่อให้เราซื้อในช่วงกิจกรรมก็ยังอยู่ที่15หยวนเปาอยู่ถัดมาจะเป็นในส่วนของเศษพลอยเศษพลอยก็จะอยู่ราคา1หยวนเปาค่อนข้างตายตัวเพราะว่าราคาต่ำสุดที่เราสามารถตั้งได้ก็คือ1หยวนเปาแต่ถ้าในกรณีที่ขายเป็นเหรียญยุทธภพราคาจะอยู่ประมาณ700เหรียญยุทธภพถึง 1,000 เหรียญยุทธภพก็700ถึง 1,000 ราคาจะอยู่ประมาณนี้สำหรับของ2สิ่งที่สามารถขายได้เรื่อยๆแต่ในส่วนของพวกประดับหูราคาณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ประมาณ20หยวนเปาด้วยกันซึ่งถ้าเป็นอาวุธพวกเลเวล110ราคาจะอยู่ที่100หยวนเปาและถ้าเป็นของบวก10อย่างอันนี้จะอยู่ที่ 1,500 แต่แน่นอนคนก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าต่อให้บวก10ตอนนี้นะที่ขายได้แบบง่ายๆก็จะอยู่ประมาณ800หยวนเปานอกจากเราจะตั้งนานมากๆอันนี้ตั้งผ่านไปประมาณ10กว่าชั่วโมงแล้วนะครับแต่คิดว่าน่าจะลดราคาอีกส่วนถ้าเป็นของ80ขึ้นไปเนี่ยหินสามารถขายได้ไหมขายได้แต่ขายได้ถูกนะครับโดยเฉพาะถ้าของ80เราต้องหาพวกหินกังฟู 25 ขึ้นไป ถ้าเซิร์ฟเวอร์นั้นเราเพิ่งขึ้นเลเวล 80 มันจะมีแพ็กเกจเด้งที่มาขายหินกังฟู บวกให้ถึง 26 4 ก้อน แต่การที่เราจะ drop พวกหินกังฟูเราต้องเลเวลสูงมากขึ้นก่อนนะครับ โอกาส drop หินกังฟูก็จะเยอะมากขึ้น ถ้าในช่วง 80 ใหม่ๆ ราคาสามารถดันไปจนถึง 4-500 หยวนเปาได้เลยนะ ถ้าเป็นหินกังฟู 25 26 นะครับ แต่ถ้าอย่างเซิร์ฟนี้มีคนเลเวล100แล้ว มันผ่านไปนานแล้วใช่ไหมก็เลยช่วง 80 กันไปนานแล้ว ราคาก็จะอยู่ประมาณ 10,000 เหรียญยุทธภพนะครับ หรือประมาณ 20-30 หยวนเปาเท่านั้น ราคาจะค่อนข้างถูก เหมือนหินเสริมพลังปีกเซียน ตอนแรกๆเนี่ย ถ้าใครต้องการสามารถดันไปได้จนถึง 60 หยวนเปาเลย แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4 หยวนเปา ถูกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ส่วนถ้าเป็นพวกอาวุธ 80 ราคาจะอยู่ที่ 50 หยวนเปานะปัจจุบันนะครับ อย่างทวนท็อปนี่เลยครับ ก็อยู่ที่ 80 หยวนเปา ส่วนถ้าเป็นพวกภาพวาดระดับสุดขีด อันนี้ก็อยู่ที่ 50 หยวนเปา ส่วนใหญ่ราคา 50 หยวนเปานะครับที่เห็นตั้งขายกัน ส่วนถ้าเป็นของ 35นะครับ60 เหรียญยุทธภพนะครับโคตรถูก คือด้วยความที่ว่าหลังๆเนี่ยเขาจะเน้นไปทางการใช้ของประดับเซตแล้วทำให้พวกของประดับโดยพื้นฐานราคาจะไม่ได้สูงมาก เพราะจะเน้นไปทางเซตมากกว่า ราคาพวกนี้ก็เลยจะค่อนข้างถูกนะครับ อย่างอาวุธเลเวล 80 ธนู โอ้โห ขาย 5 หยวนเปาโคตรโหดร้าย เอาจริง drop ยากอยู่นะพวกอาวุธนะครับ drop ไม่ง่ายเลย แต่ราคาถูกเสด็จสะเดา อย่างว่าเป็นปกติถ้าเซิร์ฟเวอร์นั้นเปิดมานานเรียบร้อยแล้ว คนก็คงไปทำอาวุธสร้างกันซะมากกว่า แต่อาวุธสร้าง 80 อาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ ถ้าเราจะสร้างจริงๆเนี่ยรอไปสร้างอาวุธเลเวล100หรือเราเปิดหีบเปิดกล่องแล้วค่อยไปสร้างก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดมาก่อน หลังๆเขาจะไม่ได้ค่อยขายหยวนเปากันแล้วนะครับ เขาจะขายเป็นเหรียญยุทธภพกันซะมากกว่า เพราะด้วยความที่ว่าหยวนเปามันต้องเติม แล้วคนเริ่มเติมน้อยลงนะครับ เขาไปเติมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ หรือบางคนทำตัวทำไปสุดแล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้หยวนเปาในการซื้อของทำให้จะใช้เหรียญยุทธภพกันซะมากกว่า แต่จากที่ดูนะครับของที่สามารถขายได้เรื่อยๆ อย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นพวกเศษพลอย ผนึกเหล็กหลอม และพวกเซตภาพวาด เซตลงดันพิเศษ เอามาอัปเกรดเพิ่มพัฒนาขีดความสามารถของอุปกรณ์ให้มากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเซิร์ฟเก่านะครับ มาดูในส่วนของเซิร์ฟใหม่กันบ้างสำหรับเซิร์ฟใหม่ การที่เรารีบเล่นรีบเลเวลไปก่อน และรีบหาของมาขาย เพราะ 35 เราจะสามารถตั้งแผงได้ ก่อนอื่นอันดับแรกเลยเนี่ย หลังจากที่เราเลเวล 35 ปุ๊บ ให้เพื่อนๆมาทำการเรียนอาชีพเสริม อันนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเมนูที่สำคัญมากในการผลิต เขาจะมีให้เราเลือกอยู่ 3 แบบ มีตีขึ้นรูป อันนี้จะเอาไว้ตีอาวุธ มีตัดเย็บ อันนี้เอาไว้ craft พวกชุด และมีคุมไฟ อันนี้เอาไว้ craft พวกประดับ ส่วนถ้าถามว่าอันไหนสำคัญมาก เอาจริงอ่ะจะมีอยู่ 2 อย่างที่คนนิยม หรือบางทีเราอาจจะเล่นพวกตัวรองตัวเด็ก หรือตัวละครเสริมๆเพิ่มเติมมานะครับ เล่นสัก 3 ตัวก็ได้ เรียน 3 สายไปได้เลย แต่สายช่วงแรกๆที่สำคัญและคนได้ใช้อ่ะจะเป็นตัดเย็บกันซะมากกว่า ตัดเย็บถ้าเราเปิดร้านได้ก่อน ข้อได้เปรียบเลยครับ เราอาจจะตั้ง 20 หยวนเปาให้คนมาทำการ craft เพราะว่าต่อให้เป็นชุดเลเวล50 คนก็จะมา craft กันแล้ว ข้อดีของชุด 50 จะทำให้เรายืนกับมอนในช่วงเริ่มต้นได้ดี และยิ่งเราอัปเกรดของสายอาชีพไปได้เลเวลสูงเท่าไหร่ จะทำให้เรา craft พวกของมีระดับได้สูงมากขึ้นเท่านั้น ข้อดีของสาย craft ผลิตพวกชุดจะเก็บเลเวลได้ไวและเป็นที่ต้องการของตลาด ส่วนถ้าเราตั้งแบบน้อยๆ เหรียญยุทธภพตั้งสัก 2,000 ในช่วงเริ่มต้น ผมว่าก็มีคนมา craft อยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยเหรียญยุทธภพมันจะค่อนข้างสะพัดเขาก็จะได้จากการใส่โค้ดเก็บเลเวลถึงบางคนเขาไม่ได้ปั๊มตัว แต่เขามีเหรียญยุทธภพแบบไม่ผูกค่อนข้างเยอะฉะนั้นการที่เรารีบเรียนสายอาชีพเสริม อย่างการตัดเย็บมาก่อนเนี่ยเอาจริงสร้างสัก5ตัวก็ได้นะครับเปิดสัก5ล้าน เปิดทั้งร้านหยวนเปาร้านเหรียญยุทธภพเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถมีงบเล่นระยะยาวได้แล้ว เพราะยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บเลเวลก็ต้องอัปเกรดหรือพัฒนาหรือ craft ของ แล้วร้านแค่ทำการวางแผงเท่านั้นเลือกแค่เหรียญยุทธภพหรือหยวนเปาและราคาเท่านั้นนะครับพอเลย ผมว่าในช่วงอาทิตย์แรกบางทีอาจจะได้ 4-5 พันหยวนเปาต่อตัวละครนะครับเป็นอย่างน้อยถ้าเรารีบก่อนนะ ต่อให้เราตั้งราคาถูกสัก10หยวนเปาผมว่าแน่นอนมีคนมาตัดเย็บถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะนั่นแหละอย่างแรกที่เราควรจะต้องทำนะครับจากนั้นมาดูในส่วนของราคาตลาด ถ้าเป็นของ 35เนี่ยเราสามารถมาตั้งก่อนได้เลย อยู่ราคาประมาณสัก 50หยวนเปาหรือ 40หยวนเปาขายออกในช่วงเริ่มต้นนะครับอย่างที่เห็นยิ่งเวลาผ่านไปนานอุปกรณ์ 35เนี่ยจะอยู่ประมาณหลัก 60 เหรียญยุทธภพเท่านั้น มันแทบไม่มีราคา มันไม่มีราคาเลยนะครับได้แต่โยนทิ้ง แต่ถ้าเรามาเล่นเซิร์ฟใหม่ แล้วเราหาของ 35 ได้ก่อน แน่นอนก็จะมีคนต้องการนะครับเราก็รีบมาตั้งขายของแบบนี้ก่อน เราอาจจะไม่ได้เอาเป็นหยวนเปาก็ได้นะ เราอาจจะเอาเป็นเหรียญยุทธภพก็สามารถขายได้ แต่ให้ขายเป็นหลักหมื่นเข้าไว้นะครับ อย่างของสีม่วงเลเวล10 ก็ยังขายได้หลายเหรียญยุทธภพนะครับ 4-5 พันขายได้ แต่หลังๆอาจจะขายยากหน่อย แต่ตั้งไปก่อนนะครับในช่วง 4-5 วันแรกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะเป็นที่ต้องการของตลาด ยิ่งเป็นอาชีพที่คนเล่นด้วยแล้วนะครับ อย่างดาบอาธรรมของดาบอาธรรมเป็นของที่มีราคาค่อนข้างสูง ถ้าเราหาพวกอาวุธเลเวล 60 มาก่อนได้นะ อาจจะได้เงินตั้งทุนตั้งตัวกันเลยทีเดียว เพราะอย่างน้อยดาบอาธรรม 60 top น่าจะขายได้หลักพันหยวนเปา ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งมีคนเลเวล 60 กัน แต่อย่างว่านะครับโอกาสการ drop ก็จะค่อนข้างน้อย ส่วนหลังๆ ราคาก็จะอยู่หลักพันเหรียญยุทธภพ ฉะนั้นอย่าไปเสียดาย ตั้งขายออกได้ขายไปก่อนได้เลยนะครับ และส่วนของที่ขายได้อีกก็จะเป็นในส่วนของหนังนะครับ หนังเนี่ยสามารถตั้งไปตั้งแต่ 10 หยวนเปาถึง 20 หยวนเปา เพราะหนังยังไงคนก็ได้ใช้เยอะ ส่วนถ้าเราอยากจะหาหนังระดับสูง ตัวละครต้องเลเวล 80 ขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะสามารถหาหนังระดับสูงขึ้นมาได้ ของบางอย่างที่ไม่มีค่าไม่มีราคาในเซิร์ฟเวอร์เก่า แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยราคามีแน่นอนนะครับ ส่วนจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะ บางทีบางคนอาจจะไม่ได้ดูหลายร้าน ดูครบทุกร้าน เรารีบตั้งไปก่อน เขาอาจจะดึงของเราก็ได้ ก็อาจจะตั้งหลากหลายราคานะครับ ทั้งหยวนเปา ทั้งเหรียญยุทธภพ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแค่ของ C2 ในช่วงวันแรกอ่ะขายได้ดีมาก โดยเฉพาะของสีส้ม 35 พวกอาวุธนะครับขายได้ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของต่างหู แน่นอนก็จะมีราคาด้วย ต่อให้เป็นต่างหู 35 ก็ตาม ถ้าเราได้มาก่อนเรารีบตั้งร้าน อย่างน้อยๆสัก 2-300 หยวนเปาอ่ะน่าจะออก และถ้าต่างหูเลเวล 60 ถ้าเราได้มาเราก็ตั้งไป 700-800 หยวนเปานะครับอาจจะออกหรือบางทีออกไวเลยก็เป็นได้ เพราะการที่เรามีก่อนของพวกนี้ในช่วงแรกมันจะแพง แต่หลังๆก็จะถูกนะครับ อย่างตอนนี้ราคาไม่ถึง 50 หยวนเปามั้งส่วนถ้าเป็นของเลเวล 35 นี่ให้ฟรีอย่างเคือง และถ้าเพื่อนๆเล่นตามระดับเลเวลของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้ทัน มันจะมีข้อดีเลยก็คือเลเวลตัวละครของเราอ่ะจะหาอุปกรณ์ตามช่วงเลเวลของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธจะเป็นชุดโดยเฉพาะหินนะครับถ้าเป็นหินป้องกัน 8 หรือต่อให้เป็นป้องกัน 5 และเป็นพวกหินกังฟูอะไรพวกนี้นะครับจะมีราคามากแค่โจมตีกังฟู 20 ขึ้นไป ก็มีราคาหลักร้อยหยวนเปาขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะและป้องกันแค่ 5 ขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ 30-40 หยวนเปาเลย และถ้าเราได้ป้องกัน 8 นะ ราคาเนี่ยก็จะกระโดดไปจนถึง 200 หยวนเปานะครับยิ่งถ้าเราเลเวลได้ไวพวกโจมตีกังฟูหินป้องกันมันก็จะไวมากขึ้น ฉะนั้นถ้าเราได้มาก่อนเราก็อย่าไปซีนะครับขายได้เป็นขาย แต่ถ้าขายออกยากเราก็ทำเป็นชุดอะไรพวกนี้ก็น่าจะพอขายได้อยู่ยังเกาะอ่อนเลเวลน้อยๆอาวุธเลเวลน้อยๆซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นแนวทาง แต่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะ ผมพูดเกริ่นให้ฟังก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วครับว่าจะทำไม่ทำเพราะว่าการที่เราเล่นเซิร์ฟใหม่ อย่างที่เกริ่นข้อดีเลยก็คือ เราจะสามารถหาหยวนเปาได้ง่าย เพราะคนส่วนมากก็จะเน้นการเติมในช่วงแรกกันเยอะ เพื่อทำของแล้วก็พัฒนาตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหินพวกอาวุธพวกชุดเขาก็จะจับจ่ายใช้สอย อย่างน้อยๆเนี่ยการที่เพื่อนๆจะทำ 4-5 พันหยวนเปาไม่ได้ยากสำหรับช่วงเริ่มต้นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับยิ่งถ้าเราเล่นเป็นสายการผลิตด้วยแล้ว สัปดาห์หนึ่ง3ตัวเกินแน่นอนนะครับ 4-5 พันหยวนเปา ส่วนใครจะได้มากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคและก็วิธีของเพื่อนๆ อันนี้ก็มาพูดถึงชี้ทางแนวทางให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ส่วนถ้าใครอยากให้ทำให้ดูนี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อผมหาเซิร์ฟไปลงแล้วก็ไปปั๊มพวกเหรียญยุทธภพ <laughs> เล่นหลายๆ ID หน่อย ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะว่างช่วงไหนสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ารับชมไปแล้วครับ